Hello my lovelies หนังสือพิมพ์ไหมแพ่ แก้วนี้ให้เพื่อนๆที่กรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรีสวรรคตไปเมื่อเดือนเมษาหายเศร้าหรือยังคะ พระจอมเกล้าก็ดีนะ ให้ขุดคลองผดุงกรุงเกษมด้วย พวกเธอจะได้พายเรือกันขวับเขวียว เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านสละเวลามาฟังเด็กส่งหนังสือพิมพ์อย่างเรา เล่าเรื่องชีวิตอันพิสดารของหญิงงามนักเต้นระบำสเปน ผู้ร้อนแรงแผดเผากษัตริย์แห่งบาวาเรีย จนพระองค์ต้องสละราชสมบัติ โลลา มอนเทส โลลา มอนเทส เกิดมาด้วยชื่อที่ไม่ค่อยติดหูนะ เอไลซา โรซานา กิลเบิร์ต มารดาเอลิซาเบธ โอลิเวอร์ เป็นลูกนอกสมรสของข้าราชการในมณฑลเลมริก ไอร์แลนด์ พบรักกับนายร้อยตรีเอ็ดเวิร์ด กิลเบิร์ต และแต่งงานกันอย่างสายฟ้าแลบ ทั้งคู่ออกจากเลมริก ที่เต็มไปด้วยข่าวลือว่าพวกเขาท้องก่อนแต่ง ไปคลอดลูกสาวในมณฑลสลิโก วันเกิดของเอไลซา 17 กุมภาพันธ์ 1821 มาจากใบรับรองการรับศีลจุ่มในปี 1823 42 สัปดาห์เป๊ะ นับจากวันแต่งงาน มีการดีดลูกคิดให้พ้นคำนินทาหรือเปล่า สุดที่เราจะรู้ เมื่ออายุได้2 ขวบ เอไลซาต้องลงเรือไปอินเดีย เพราะคุณพ่อที่เป็นนายทหารได้รับตำแหน่งที่นั่น แต่เมื่อถึงอินเดียไม่นาน เอ็ดเวิร์ด กิลเบิร์ต เสียชีวิตด้วยอหิวาตกโรค เอลิซาเบธ แม่ม่ายวัย 19 ปี ยังสาวสวย พร้อมด้วยกิริยามารยาทน่าดูชม ก็แต่งงานใหม่ยังไม่ยากเย็น กับร้อยโทแพทริก เครกี้ ผู้รักเอไลซาเหมือนลูกสาวแท้ๆ แต่พ่อเลี้ยงแพทริกเห็นว่าเธอซนเหลือเกิน จะให้เติบโตที่อินเดียยิ่งไปกันใหญ่ จึงส่งเอไลซากลับสหราชอาณาจักร ไปอยู่บ้านตระกูลเครกี้ให้คุณปู่ช่วยเลี้ยง
แต่ยายเด็กประหลาดจากอินเดียเนี่ย ดื้อรั้นชอบก่อเรื่อง ครั้งหนึ่งพาเธอไปโบสถ์เธอดันเอาดอกไม้ไปเสียบวิกผมของชายชราที่นั่งสวดมนต์อยู่ข้างหน้า
เอไลซาเองก็ชอบที่ตัวเองโด่งดังในฐานะนางเด็กคะนองจากอินเดียค่ะ เธอเลยแก้ผ้าแล้ววิ่งไปรอบเมือง คุณปู่เครกี้ทนไม่ไหว พ่อเลี้ยงแพทริกเลยจัดการยัดเธอเข้าไปในโรงเรียนประจำหญิงล้วนชื่อดังอันเข้มงวด ที่เธอได้เรียนภาษาฝรั่งเศสและการเต้นรำ เมื่อเอไลซาเติบโตเป็นสาวสวยอายุ 16 อลิซาเบธมารดาก็ดุยดุยมาจากอินเดีย พร้อมแผนจับเธอแต่งงานกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในเบงกอลเป็นคุณพ่อม่ายอายุ 64 เอไลซาคงไม่อยากเข้าหอกับผู้ชายที่อายุมากกว่าเธอ4 เท่าเด๊ะๆเธอก็เลยมองซ้ายมองขวา เหลือบไปเห็นร้อยโทโทมัสเจมส์เพื่อนของพ่อเลี้ยงยืนหัวโด่อยู่แถวนั้น ที่อีตาโทมัสมาด้อมๆมองๆแถวบ้านบ่อย เพราะเขาแอบชอบคุณแม่อลิซาเบธค่ะ
What?
เอไลซาก็เลย เอาก็เอาวะ คุณน้าคะ ดูนี่
โอ้
หน้าเหมือนแม่ สวยนะ หนีตามกันไปไหมคะ
โอเค
ทั้งคู่แต่งงานกัน แล้วลงเรือกลับไปอินเดีย การแต่งงานนี้มีผลอย่างที่ทุกคนคาดเดานั่นแหละค่ะ มันล้มเหลวไม่เป็นท่า คุณแม่อลิซาเบธเกลี้ยกล่อมให้ทั้งคู่ทนอยู่ด้วยกันได้เกือบ 5 ปี เพื่อรักษาภาพลักษณ์ สุดท้ายจบลงที่เอไลซาเล่นชู้กับร้อยโทเลนน็อกซ์ที่เธอเจอบนเรือนั่งกลับอังกฤษ และมีสัมพันธ์ต่ออย่างเปิดเผยเมื่อถึงกรุงลอนดอนแล้วนายโทมัสมาฟ้องหย่าชนะ เอไลซาถูกผู้คนจดจำในฐานะหญิงนอกใจสามี อันเป็นความอัปยศที่สุดในยุควิกตอเรียน วงสังคมที่เคยอยู่ปฏิเสธเธอ ชายชู้เลนน็อกซ์ก็ทิ้งไป แพทริกพ่อเลี้ยงตัดความเป็นพ่อลูก คุณแม่อลิซาเบธแต่งดำไว้ทุกข์เป็นการประกาศให้รู้ทั่ว เธอถือว่าลูกสาวได้ตายไปแล้ว เอไลซาอับจนหนทาง ใช้เวลาไม่กี่เดือนฟื้นฟูการเต้นรำที่เรียนมาจากโรงเรียนประจำ แล้วเธอก็ทิ้งอดีตเด็กเจ้าปัญหาเชื้อสายอังกฤษไอร์แลนด์ กระโดดขึ้นเวทีในลอนดอน และเปิดตัวด้วยชื่อโลลามอนเทส มาเรียโดโลเรส เดโบริส อีมงเดส ลูกสาวขุนนางสเปนผู้สูงศักดิ์เปี่ยมพรสวรรค์ในการระบำฟลามิงโก สามีเป็นวีรบุรุษสเปนที่ถูกประหาร คุณผู้หญิงม่ายโลล่าถูกเนรเทศมาแดนไกล ความงามน่าตื่นตะลึงของโลล่าวัย 22 และการเต้นเซ็กซี่เกินมาตรฐานสุภาพชนวิกตอเรียนทำให้การแสดงคืนแรกของเธอได้รับเสียงปรบมือกระหึ่ม เพื่อนหนุ่มสื่อมวลชนช่วยลงหนังสือพิมพ์ประโคมข่าว โลล่ามอนเทสเป็นนักเต้นระบำสเปนโดยแท้ ยิ่งได้เจอเธอตัวเป็นๆ ยิ่งเห็นความสเปนหมดจด ทั้งอิริยาบถ สไตล์ โดดเด่น español นักเต้นรำได้รับค่าจ้างต่ำกว่าค่าครองชีพ เพราะเป็นที่คาดหวังว่าเหล่าสาวนักเต้นจะใช้โอกาสจากความวูบวาบบนเวที จิกแฟนคลับให้เลี้ยงดูพวกหล่อน เป็นอาชีพที่เหมาะกับโลล่าผู้ทั้งละโมบและสัมสอน แต่หนทางทำกินของโลล่าในลอนดอนก็หมดไป เมื่อผู้มีความรู้เขียนวิจารณ์ว่าการเต้นของโลล่าเป็นเพียงการลอกเลียนท่าทาง แกว่งมือไม้ไปตามที่จำมา และทุ่มเทความวาบหวามลงไป หาใช่ระบำฟลามิงโก้ที่แท้จริงไม่ ที่เลวร้ายกว่านั้นคือผู้ชมบางคนดันจำเธอได้
นั่นมันนางเอไลซานางคนคบชู้นี่หว่า
โลล่าแก้สถานการณ์ด้วยการส่งจดหมายชี้แจงไปยังหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวเปิดโปงตัวจริงของเธอ ฉันโลล่ามอนเทส เป็นหญิงสเปนจากประเทศสเปน ฉันเกิดปี 1824 แต่ดันเขียนด้วยภาษาอังกฤษถูกหลักไวยากรณ์เป๊ะๆ ฝูงชนยิ่งเชื่อไม่ลงใหญ่ เมื่อโลล่าพูดสเปนได้ไม่กี่คำ แถมยังติดสำเนียงไอริช
Hola, me name is Lola. You see no shamrock on me face.
ชายหนุ่มที่เคยถูกเธอปฏิเสธก็แค้นใจ และนำการประท้วงต่อต้านการแสดงของเธอ โลล่าจึงตระเวนเปิดการแสดงไปทั่วยุโรป ต้องหนีไปเรื่อยๆ ชื่อเสียงฉาวโฉ่ของเธอ กลับเป็นสิ่งดึงดูดให้ผู้คนสนใจมาชมการแสดงของเธอในช่วงสั้นๆ ก่อนผู้ชมจะจับได้ว่าโลล่าไม่ใช่นักเต้นที่มีฝีมือ แต่การแสดงแค่รอบสองรอบ ก็เพียงพอแล้วสำหรับโลล่าที่จะดักจับเศรษฐีและเชื้อพระวงศ์ให้ติดบ่วงเสน่ห์ ฟรานซ์ ลิตนักประพันธ์เพลงยอดนิยมของยุค เจ้าชายไฮนริชแห่งเลปซิก
Alexandre-Henri Dujarier.
อเล็กซานดร์คองคีดูดาเย
ใครก็ตามที่เรียนฝรั่งเศสมาเราขอโทษ เฮียเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์รายใหญ่ ชายเหล่านี้รับเลี้ยงโลล่าเป็นนางบำเรอ แต่ก็ไม่มีความสัมพันธ์ใดยั่งยืน เพราะโลล่านั้นแม้จะแสนงาม แต่ก็แสนงอน เธอมักกระแทกเท้า ขว้างปาข้าวของ และขู่ทำร้ายตัวเอง เมื่อไม่ได้ดั่งใจ คุณลิตถึงกับกลัวการบอกเลิกซึ่งหน้า และย่องหนีไปตอนโลล่าหลับ เพราะกลัวเธออาละวาดใส่ ในปี 1846 โลลามอนเทสเดินทางมาถึงมิวนิก เมืองหลวงของราชอาณาจักรบาวาเรีย เพื่อเปิดการแสดงช่วงสั้นๆ บาวาเรียนั้นปกครองโดยพระเจ้าลุดวิกที่ 1 อายุ 60 ขวบ ท่านโปรดงานศิลปะและหญิงงามเป็นอันมาก ถึงขนาดจ้างช่างเขียนภาพผู้หญิงที่สวยโดดเด่นในเมืองมิวนิก เพื่อจัดแสดงใน Schönheiten Galerie Gallery of Beauties มีสุภาพสตรีจากหลากหลายชนชั้น รวมทั้งสิ้น 36 ภาพ เจ้าหญิงโซฟีแห่งบาวาเรีย คุณโยเซฟา หญิงรับใช้ คุณเฮลีน ลูกสาวช่างทำรองเท้า ได้ยินเรื่องซุบซิบว่าครั้งแรกที่เจอกัน พระเจ้าลุดวิกถามโลล่า
หน้าอกของเธอเป็นของจริงหรือเปล่า มันตั้งเต้าเข้ารูปเพราะใส่ฟองน้ำดันทรงไหมครับ
หน่อยนี่ ฉีกชุดออกให้เห็นจะๆเลยว่าถันเธออิ่มเอิบธรรมชาตินะยะ เร่าร้อนวูบวาบจนอดีตนางในเยอรมันทั้งหลายกลายเป็นแกงจืดลืมเติมเกลือเลยค่ะ แน่นอนว่ากษัตริย์ชราตกเป็นทาสรักของโลล่าตั้งแต่แรกพบ พระองค์ไม่อาจต้านทานเสน่ห์แบบละตินของเธอได้ โลล่ามอนเทสจึงได้สนุกกับบทบาทใหม่ในชีวิต คือการเป็นนางในกษัตริย์ เธอนั่งเป็นแบบให้ห้องภาพแห่งความงามด้วยนะ พระเจ้าลุดวิกหลงไหลนางระบำเป็นอันมาก ทั้งซื้อบ้านพร้อมตกแต่ง โปรยปรายเครื่องเพชร และถึงกับหัดแต่งกลอนรักภาษาสเปนให้เธอ คืนหนึ่งที่โรงละคร พระราชินีแตแรสนั่งหน้าหมองในชุดเก่าเก็บและทรงผมล้าสมัย ส่วนโลล่าปรากฏตัวแพรวพราวไปด้วยเครื่องเพชรพร้อมมงกุฎวูบวับ มูลค่ารวม 13,000 ฟลอริน จำนวนเงินที่ซื้อขนมปังข้าวสาลีได้ 140,000 ก้อน อะไรที่ราคาเท่าขนมปัง 140,000 แถวในปี 2020 บ้านเดี่ยวแถวชานกรุงเทพ โลล่าตอบแทนความลุ่มหลงของกษัตริย์ชรา ด้วยการมีชู้รักมากหน้า เธออาจไม่อยากร่วมเตียงกับชายที่อายุมากกว่าเธอ 34 ปี แถมมีโหนกขึ้นที่กลางหน้าผากก็ได้ แม้โลล่ามักจะบ่ายเบี่ยงการร่วมเพศโดยอ้างว่ามีฤดูบ้าง ป่วยไข้บ้าง เกรงจะตั้งครรภ์บ้าง แต่เธอก็รักษาตำแหน่งนางในคนโปรดไว้ด้วยกิจกรรมอื่นทดแทน กษัตริย์ชราหลงไหลเท้าของนางระบำ พระเจ้าลุดวิกประกอบกามกิจด้วยตัวเอง ระหว่างที่ดูดนิ้วเท้าเธอไปด้วย อย่างที่พระองค์เขียนไว้ในจดหมายถึงเธอ ข้าอยากเอาเท้าเจ้าเข้าปากข้าทันควัน ไม่ต้องเสียเวลาให้เจ้าล้างเท้าหลังกลับมาถึง
Naughty naughty.
ตะไบเล็บให้ไม่คม มีแผลอย่าทำ และหมั่นตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โลล่าร้องขอยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยหวังจะสร้างความน่านับถือให้ตัวเอง ถ้าเป็นเมื่อ100 ปีก่อน กษัตริย์ก็คงสถาปนาให้เองได้เลย
เป็นเคาน์เตส เป็นพลอากาศเอก
แต่ตอนนี้พระราชดำรัสของกษัตริย์ไม่ใช่กฎหมายอีกต่อไป กษัตริย์ชราก็ดันทุรังบังคับคณะรัฐมนตรี จนเธอได้เป็นเคาน์เตสแห่งแลนส์เฟลด์ซึ่งเป็นตำแหน่งขุนนางสำหรับสายเลือดบาวาเรียเท่านั้น เมื่อได้นั่งรถม้ามีตรามงกุฎ9ยอดของเคาน์เตสแล้ว โลล่าก็หยิ่งผยองขึ้นไปอีก รวมกับการควบคุมความโกรธไม่ได้ของเธอยิ่งเลวร้ายใหญ่ เธอมักมีเรื่องกับผู้คนบนถนน เพราะคิดว่าคนเหล่านั้นดูหมิ่นเธอ คนส่งของโดนเธอทุบตีอย่างน่าสงสาร จนผู้เห็นเหตุการณ์กรูกันเข้ามารุมด่าว่าเธอ โลล่าเป็นที่เกลียดชังของประชาชน คนเดินถนนตะโกนคำหยาบใส่ เด็กผู้ชายเอาขี้ม้าขว้าง คงต้องเกลียดจริงๆอะ คนกลุ่มน้อยที่ชื่นชอบเธอก็มี เป็นนักศึกษาหัวรุนแรงจากมหาวิทยาลัยมิวนิก พวกเขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มอาลีมาเนีย ตามชื่อชนเผ่าเยอรมันโบราณ มีสัญลักษณ์คือสวมหมวกสีแดง คอยเดินล้อมหน้าล้อมหลังคุ้มกันเธอเวลาไปไหน กลุ่มอาลีมาเนียเพียงไม่กี่สิบคนนี่ก็อวดดี จนนักศึกษาอีก 2,000 กว่าคนในมหาวิทยาลัยขุ่นเคือง และลุกหนีจากห้องเวลาพวกหมวกแดงมาเข้าเรียน เรื่องวุ่นวายของพวกนักศึกษาถูกรายงานไปยังพระเจ้าลุดวิกไม่ขาดสาย จนพระองค์ตัดสินพระทัยปิดมหาวิทยาลัย1เทอมแวดนักศึกษาก็คิดขึ้นได้ว่า คนที่ห้ามไม่ให้เราวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาปกครองเราอย่างไม่ค่อยใส่ใจคุณภาพชีวิตพวกเราเลยเนอะ จึงมีการประท้วง ผู้เข้าร่วมนับร้อยๆบุกทำลายอาคารราชการ อันนี้ไม่เท่ โลล่าผู้ใจร้อนวิ่งพรวดออกมาจากบ้านพร้อมปืนหนึ่งกระบอก แล้วตะโกนใส่ผู้ชุมนุม ฆ่าข้าสิถ้าเจ้ากล้าพอ ฝูงชนกราดเกรี้ยวตอบเธอด้วยก้อนหิน คนขับรถม้ารีบจับโลล่ายัดเข้าไปในรถ แล้วเฆี่ยนม้าหนีออกจากมิวนิกไป แต่โลล่าเป็นแค่ชนวนเหตุที่ทำให้ปัญหารากลึกปะทุขึ้นเท่านั้น การประท้วงจึงดำเนินต่อเนื่องยาวนาน เสียงประชาชนร่ำไห้กระซิกจากมุมมืดในช่วง100 ปีที่ผ่านมา เปลี่ยนเป็นเสียงคำรามกึกก้อง ตั้งแต่การปฏิวัติฝรั่งเศส และจะไม่เงียบงันลงไปอีก เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 1848 พระเจ้าลุดวิกที่ 1 ประกาศสละราชสมบัติ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โลล่ามอนเทสสร้างตัวกลับมาใหม่ได้เสมอ พวกเลือดสีน้ำเงินในยุโรปดูถูกตำแหน่งเคาน์เตสแห่งแลนสเฟลด์ของเธอ เธอจึงลงเรือไปอเมริกา ชาวอเมริกันไม่สนใจว่าเธอได้ตำแหน่งนี้มาได้อย่างไร พวกเขาแค่อยากเห็นเคาน์เตสอดีตนางในมาเต้นรำให้ดูก็เท่านั้น โลล่าเห็นเป็นโอกาสจึงขึ้นเวทีแสดงละครเรื่องโลล่ามอนเทสในบาวาเรียซะเลย ซึ่งตัวเอกตัวเธอเองนั่นแหละเป็นผู้กล้าเรียกร้องเสรีภาพเพื่อประชาชน ไม่ได้ถูกเนรเทศออกมานะครับ เธอแต่งงานใหม่2รอบ แต่ไม่มีรอบไหนยั่งยืน อยู่บ้านหลังน่าเอ็นดูในแคลิฟอร์เนียได้2ปีก็เบื่อ จึงนั่งเรือไปออสเตรเลียเพื่อขึ้นเวทีอีกครั้ง คราวนี้โลล่ามาพร้อมระบำ Spider Dance แม่สาวกลัวแมงมุม โดยติดแมงมุมปลอมไว้กับชุด แล้วทำเป็นสะบัดกระโปรงไปมาเพื่อไล่แมงมุม เป็นการเต้นที่เผยให้เห็นเรียวขาและส่วนที่อยู่เหนือไปกว่านั้น การแสดงของเธอออกจะจำบะไปหน่อย จึงโดนหนังสือพิมพ์วิจารณ์เสียยับเยินว่าแย่ และทำลายศีลธรรมที่ดีของปวงชน โลล่าออกตามตัวบรรณาธิการในร้านเหล้าและเอาแส้มาเคี่ยนเขา รีวิว1ดาวหรือยะ การแสดงขาดทุนหนัก โลล่าจึงเก็บกระเป๋ากลับอเมริกา ในปี 1857 ร่างกายวัย 36 ปีของโลล่าไม่อำนวยต่อการเต้นรำอีกต่อไป เธอจึงผันตัวมาเป็นวิทยากร เดินทางบรรยายไปตามเมืองต่างๆ เมื่ออยู่อเมริกา เธอก็จะบรรยายอุปนิสัยของชาวยุโรป เมื่อไปยุโรป เธอก็พูดถึงบุคลิกของชาวอเมริกัน เข้าใจทำมาหากินเนาะ การบรรยายที่โด่งดังที่สุดของเธอคือเรื่องผู้หญิงงาม พูดถึงคุณสมบัติของสุภาพสตรีที่มีชื่อเสียงในยุโรป เธออ้างว่าเป็นเพื่อนรักกับหลายคนทั้งที่ไม่เคยพบหน้ากัน มันก็ทำให้เธอโดนประนามในแง่ศีลธรรมบ้าง ประนามโลล่าเรื่องศีลธรรมแม่ไม่ระคายเฟ้ยกลับเป็นเชื้อไฟให้คนสนใจไปฟังเธอมากขึ้น จนมีการรวมเล่มเลคเชอร์ของเธอ พร้อมอัตชีวประวัติ โลล่าสืบเชื้อสายมาจากตระกูลขุนนางสเปน ท่านเคานต์แห่งมอนทาลโว หลังจากเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองให้พระเจ้าลุดวิกจนบาวาเรียมั่นคงแล้ว พระองค์ก็ตอบแทนเธอด้วยตำแหน่งเคาน์เตสแห่งแลนส์เฟลด์และเธอไม่เคยเอาแส้ม้าตีใครนะ เป็นหนังสือที่อ่านแล้วทรมานชอบกลนะ น้ำใสขอให้2 ดาวแล้วกันเนอะ อีหยังวะนี่ มาดามโลล่ามอนเทส เคาน์เตสแห่งแลนส์เฟลด์ เธอยังมีผลงานหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่า The Art of Beauty ศิลปะแห่งความงาม ว่าด้วยเรื่องความลับในการประทินโฉมของสาวๆ เนื้อหาต่อไปนี้น้ำใสแปลและตีความจากหนังสือของโลล่ามอนเทส2เล่ม มีการดูถูกชาติพันธุ์ และมีคำพูดที่จะระคายเคืองสุภาพชนในปี 2020 Señoras y señores ผู้หญิงสวยต้องหน้าตาเป็นยังไง เป็นคำถามที่ตอบได้ยากยิ่ง เพราะคุณสมบัติที่เห็นว่าสวยงามนั้นต่างกันในแต่ละประเทศ ถ้าฉันยึดถือมาตรฐานความงามตามชาวปารีส มันก็ดูจะใช้ไม่ได้ เมื่อฉันไปเยือนกรุงคอนสแตนติโนเปิล สาวจีนจะต้องอ้วน มีดวงตาเล็กหยี จมูกสั้น โหนกแก้มสูง และมีเท้าไม่ยาวไปกว่านิ้วมือของบุรุษ ส่วนหญิงงามบนเกาะลาบราดอร์นั้นต้องมีฟันดำและผมสีขาว อย่างไรก็ตาม ต่อให้หญิงหนึ่งมีรูปสมบัติครบตามตำรา หญิงนั้นก็ยังไม่บรรลุเสน่ห์ที่แท้จริง หากไม่ได้รับการอบรมสั่งสอน ไร้รสนิยม ขาดความปราณีต ปราศจากความอ่อนหวานของจิตใจที่เป็นสุข การแต่งหน้ากี่สิบขั้นตอนก็ไม่ทำให้เธอสวยขึ้นมาหรอก ในทางกลับกัน จิตใจที่งดงามสามารถเปล่งประกายโดดเด่นเหนือ ความพิการและรูปลักษณ์อันผิดปกติได้ โอ้ ผู้หญิงทุกคนมีหน้าที่ต้องทำให้ตัวเองสวยขึ้น ความลับเพื่อผิวกระจ่างใสและเรียบเนียนมีอยู่ 3 สิ่ง 1. การควบคุมตัวเอง กินอาหารที่เหมาะสม อย่าทำร้ายตัวเองด้วยกาแฟเข้มๆ กับขนมปังปิ้งร้อนฉ่าทาเนยเป็นอาหารเช้า มันจะทำให้กระเพาะอาหารปั่นป่วน น้ำดีพิการ ผิวกลายเป็นสีเหลืองป่วยๆ และจงรักษาเวลานอน ไม่ควรร่วมงานเลี้ยงดึกดื่นเที่ยงคืนบ่อยนัก 2. ออกกำลังกาย เบาๆทุกวันในบริเวณที่อากาศปลอดโปร่ง เศรษฐีนีทั้งหลายคงยอมจ่ายเงินเป็นพันๆเหรียญเพื่อแลกกับแขนกลมกลึงและแก้มปลั่งเหมือนลูกพีชของสาวใช้ก้นครัวที่ออกแรงทุกวัน 3. ความสะอาด การอาบน้ำจะชำระคราบสกปรก ล้างสิ่งอุดตัน ป้องกันความผิดปกติ ซินโยรัสต้องพยายามมีอ่างอาบน้ำในบ้าน มันสำคัญพอๆกับกระจกสองหน้าทีเดียว ระหว่างที่ฉันอาศัยอยู่ในปารีส บรรดาสาวทันสมัยที่พอมีสตางค์หน่อย จะแช่ร่างในน้ำนมทุกเช้า แต่ทางเลือกราคาไม่แพง คือน้ำอุ่นผสมรำข้าว ใช้แล้วผิวนุ่มเหมือนกัน พอลองแช่กับอ่างจริงรำข้าวมันไปนอนที่ก้นอ่าง นั่งทับแล้วเจ็บตูด แล้วมันก็ลอยตามน้ำไปติดกับที่ที่เราไม่อยากให้มีรำข้าวติด แช่มือไว้ 15 นาที ล้างมือด้วยน้ำเปล่า ข้างแช่นมก็มีกลิ่นนม ข้างแช่รำข้าวก็มีกลิ่นเหมือนอาหารไก่ นอกจาก 3 สิ่งนี้แล้ว ซินโยรัสห้ามออกไปกลางแดดโดยไม่มีผ้าคลุมหน้าและหมวก และต้องระวังการเปลี่ยนอุณหภูมิแบบฉับพลันด้วย เต้นรำมาร้อนๆ เหงื่อท่วม นั่งพักให้ร่างกายค่อยๆเย็นลงค่ะ อย่าล้างหน้าด้วยน้ำเย็นทันที เพราะมันทำให้เหงื่อและน้ำมันหยุดไหลกระทันหันธาตุทั้ง 4 บนหน้ากระจายตัวไม่สม่ำเสมอ เนื้อผิวหยาบ เป็นสิว เสียโฉม ไม่เชื่อลองดูหน้าพวกยิปซีที่พเนจรไปในทะเลทรายสิคะ พวกนี้ใบหน้าขรุขระและสกปรก จากการโดนอากาศร้อนจัดหนาวจัด เด็กสาวๆ เดี๋ยวนี้ทำตามสูตรผิวขาวที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ กินชก กินหินชนวน บดใบชากิน อย่าไปทำค่ะ มันทำให้ผิวสีอ่อนลง แต่เป็นความขาวซีดเซียวแบบคนป่วย ไม่ลาโรซาโด เอสปันโยเลสำคัญไม่แพ้ผิวพรรณคือใบหน้า มันช่างเป็นสิ่งสาธารณะที่ทุกคนเห็น ซินโยราสามารถซ่อนลำคอหน้าเกลียด หัวไหล่ มือ หรือเท้าที่ผิดปกติได้ แต่ไม่มีทางซ่อนหน้าอัปลักษณ์ได้ ดังนั้นจงทุ่มเททรัพยากรเพื่อดูแลหนังหน้ากลับมาจากข้างนอก จงล้างหน้าด้วยบรั่นดีใส2ส่วน ผสมกับน้ำกุหลาบ1ส่วน สูตรนี้ใช้ล้างได้ทั้งเช้าเย็น เพื่อแก้กล้ามเนื้อหน้าตึง บรั่นดีทำความสะอาดหมดจด ส่วนน้ำกุหลาบช่วยถ่วงดุลความแห้งจากบรั่นดีซินโยรัสทำใช้เอง ดีกว่าซื้อโลชั่นแพงๆจากผู้ผสมยาหลายพันเท่า เพราะเธอรู้ชัดว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างล้างหน้าแล้วก็ต้องบำรุงผิวก่อนนอน ฉันเองมีเพื่อนเป็นหญิงทันสมัยหลายนางในปารีส และพวกเธอก็บอกวิธีบำรุงผิวลับสุดยอดกับฉัน แต่เรื่องนี้ คู่รักของซินโยรัสรับรู้ไม่ได้นะคะ ใช้เนื้อวัวสดแล่บางๆ วางให้ทั่วหน้า แล้วพันให้อยู่กับที่ด้วยผ้าเช็ดปาก เพื่อป้องกันริ้วรอย ให้ความชุ่มชื้น ตื่นเช้ามาผิวจะสดใสอ่อนเยาว์ ถามความเห็นแพทย์และสัตวแพทย์
อาจปนเปื้อนด้วยบักเตรีหรือไข่พยาธิหลุดเข้าทางเดินอาหารจะอันตราย
มันคงเหม็นนะ
หน้าไม่มีแผลความเสี่ยงต่ำไม่ใช่ว่าไม่เสี่ยงเนาะ
แกหาอย่างอื่นเล่นเถอะน้ำใส เราจะแปะไว้15 นาทีพอ นี่คือเนื้อชิ้นที่แปะบนหน้าไว้15 นาที เทียบสีกับชิ้นที่ห่อเก็บในตู้เย็น ในปารีสมีถุงมือใส่นอนสำเร็จรูปขาย แต่ฉันยังไม่ทราบว่ามีการนำเข้ามาในประเทศนี้ ซินโยเรสต้องทำใช้เองไปก่อนค่ะ เตรียมครีมโดยผสมสบู่เหลวครึ่งปอนด์ไขมันแกะ1ออนซ์น้ำมันสำหรับสลัด1กิลสำหรับผู้มีอารยธรรมที่ใช้ระบบเมตริกซ์มันคือ118มิลลิลิตร ต้มรวมกันจนเป็นเนื้อเดียว รอให้เย็นลง แล้วเติมแอลกอฮอล์1กิลใส่มัสก์สักเม็ดให้กลิ่นหอมหวาน หาถุงมือที่ใหญ่กว่ามือ 3-4 ขนาดมา ฉีกถุงมือเป็น2ซีก ทาครีมที่เตรียมไว้บนถุงมือบางๆ แล้วเย็บ2ซีกติดกันเหมือนเดิม ยังนอนไม่ได้นะ หญิงชาวสเปนติดรอกไว้บนเพดาน โยงผ้าลงมารองมือให้ชูสูงตลอดคืน เพื่อมือขาวซีดและบอบบาง เมื่ออายุมากขึ้น สีกุหลาบบนแก้มของผู้หญิงจางหายไปตามกาลเวลา อย่าพยายามบิดเบือนกลไกธรรมชาติ หญิงชราที่พอกแป้งแต้มชาติ ดูน่าสยดสยองค่ะ ผู้หญิงก็เหมือนฤดูกาล มีใบไม้ผลิ ฤดูร้อนก็ย่อมต้องมีใบไม้ร่วงและฤดูหนาว สาวพรหมจารีแต่งขาวเพื่อขับเน้นรูปลักษณ์อันพิสุทธิ์ของเจ้าสาว รอคอยชายหนุ่มผู้พิชิตก็เป็นภาพที่น่ามอง แต่เวลาผ่านไปหญิงสาวสวยเด่นกลายเป็นแม่ม่ายหัวงอกตามบทลงโทษของธรรมชาติ ความงามนั้นก็มีวันหมดอายุของมัน หญิงนั้นควรปรับรูปโฉมให้เข้ากับวันเวลาที่ผ่านไป ทำตัวให้รอบรู้สุขุมขึ้น เหมือนที่คุณย่าคุณยายของเธอเคยทำมาก่อน โลลา มอนเทส เสียชีวิตด้วยอาการคล้ายซิฟิลิสเมื่ออายุ 40 ปี ในพินัยกรรม เธอทิ้งเงิน 300 เหรียญไว้ให้สมาคมเพื่อปฏิรูปการค้าบริการทางเพศ หินหลุมฝังศพของโลลาจารึกไว้ด้วยชื่อที่เธอไม่เคยใช้ เอไลซา กิลเบิร์ต